สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> เอาเพื่อให้เห็นภาพพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับการใส่อินทรีย์วัตถุนะครับ ในการปรับปรุงดินนะครับ กับดินที่ใส่แต่ปุ๋ยเคมีล้วนๆนะครับ จะมีผลกระทบกับจุลินทรีย์ที่เราใส่บ่ เพื่อมีแฟนคลับนะครับ ท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าการใส่ปุ๋ยเคมีจะเฮ็ดให้จุลินทรีย์ตายบ่ หรือจะขัดขวางการทำงานของจุลินทรีย์แบบไหน มื้อนี้ก็เลยมีตัวอย่างนะครับพี่น้อง ดินตัวนี้นะครับ เป็นดินที่ชาวทุ่งผสมกับปุ๋ยหมักเรียบร้อยนะครับพี่น้อง <coughs> ส่วนดินตัวนี้เป็นดินเปล่าๆร่อนๆ บ่ได้ผสมหยังนะครับ สำหรับความแน่นนะครับ อัดมาเท่ากันเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวนี้สมมติว่าเป็นน้ำจุลินทรีย์ ที่พี่น้องเฮาผสมจุลินทรีย์แล้วหดลงไปเพื่อให้ <coughs> พืชได้นำเอาไปใช้หรือให้จุลินทรีย์นั่นเฮ็ดประโยชน์ให้เฮา เอามาเบิ่งการซึมซับของน้ำนะครับพี่น้อง นะครับ ในปริมาณที่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าตัวนี้จะได้หน่อยกว่า นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งการซึมผ่านของน้ำ แล้วเฮามาฟังกันนะครับ ดินที่อินทรีย์วัตถุมีหน่อย หรือไม่มีอินทรีย์วัตถุ หมายถึงดินที่พี่น้องเฮาเพาะปลูกเราใส่ปุ๋ยเคมีเป็นหลักนะครับ พี่น้อง ลักษณะดินก็ค่อนข้างจะทึบนะครับ พี่น้อง เม็ดดินเรียงตัวกันแน่นนะครับ เรียงตัวกันเป็นระเบียบ เนื่องจากว่าบ่มีอินทรีย์วัตถุแทรกนะครับ บ่มีอินทรีย์วัตถุแทรก บ่มีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปแทรกนะครับ เฮ็ดให้เม็ดดินซึ่งเป็นดินล้วนๆนั่นอัดโตกันแน่นนะครับ พี่น้อง การซึมผ่านของน้ำนะครับ หรือความชื้นก็เป็นไปได้ยากนะครับ ก็ซึ่งเป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วว่าบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยธาตุอาหารหรือว่าจุลินทรีย์นะครับ มันจะไปนำน้ำหรือไปนำความชื้นนะครับ พี่น้องนะครับ ไปนำน้ำไปกับความชื้นนะครับ ความชื้นถึงไสนะครับ น้ำถึงไส ปุ๋ยถึงนั่น จุลินทรีย์ถึงนั่นนะครับ พี่น้องนะครับ ก็สังเกตว่าการแทรกซึมของน้ำนะครับ พี่น้องเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับดินที่ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก หรือผสมอินทรีย์วัตถุ รู้สึกว่าน้ำจะทางหน้าจะหายไปแล้วนะครับ ซึมลงใต้ไปแล้ว ซึ่งในขณะที่น้ำที่ใส่ดินเปล่าๆนะครับ ดินที่ร่อนๆนะครับ พี่น้อง ยังมีน้ำขังอยู่ข้างบน ยังแทรกซึมลงข้างล่างได้บ่เต็มที่นะครับ พี่น้องนะครับ นี่ตัวนี้ถึงพื้นแล้วนะครับ ถึงพื้นแล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งในขณะที่ตัวนี้นะครับ หาก็ลงฮอดครึ่งครับ อันนี้ก็สามารถอธิบายได้ว่าดินที่ขาดอินทรีย์วัตถุ หรือดินที่ขาดการปรับปรุงด้วยวัสดุปรับปรุงดิน บ่ว่าจะเป็นอินทรีย์วัตถุ เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เป็นดินที่ไม่เหมาะ ต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ก็เนื่องจากว่าความชื้นมันบ่ให้นะครับพี่น้องนะครับเมื่อน้ำอยู่ทั้งเทิงจังซี่นะครับพี่น้องยังขังอยู่นี่นะครับเมื่อแสงแดดมากระทบสายลมมากระทบ การสูญเสียของน้ำนะครับ แทนที่จะลงมาข้างล่างบ่อนะครับสูญเสียข้างบนละเหยหนี ซึ่งตรงกันข้ามกับตัวนี้นะครับน้ำซึ่งลงมาอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ข้างหน้าก็คงจะเป็นหมาดๆนะครับ น้ำลงมาอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว <coughs> หลบหนีการเผาของแสงแดดและก็สายลมนะครับพี่น้องเฮ็ดให้ดินตัวนั้น มีความชื้นเมื่อดินมีความชื้นนะครับมันก็สามารถเก็บกักธาตุอาหาร เฮ็ดให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับท่านที่บอกว่าใส่ปุ๋ยเคมีแล้วจุลินทรีย์ตายบ่ในทางตรงก็คือบ่ตายนะครับ แต่เมื่อท่านใส่ปุ๋ยเคมีไปโดนๆนะครับ ตัวที่จะเฮ็ดให้ดิน เสื่อมสภาพก็คือดินจะแข็งแน่นทึบแล้วก็ถ้าหากเป็นปุ๋ยเคมีประเภทแอมโมเนียนะครับเช่นสูตร 2100 แอมโมเนียมซัลเฟตนะครับพี่น้องจะทำให้ดินนั้นเป็นกรดนะครับ เมื่อดินเป็นกรด นะครับการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ก็บ่ดีการทำหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่หรือคุณสมบัติของจุลินทรีย์ก็ แสดง <coughs> ปฏิกิริยาได้บ่เต็มที่เนื่องจากว่าถูกขัดขวางด้วยความเป็นกรดของดินนะครับฉะนั้นนะครับจึงแนะนำว่า ต้องมีอินทรีย์วัตถุใส่ลงไปในดินทุกปีทุกเดือนนะครับพี่น้องมีหลายใส่หลายมีหน่อยใส่หน่อยมีดุใส่ดุนะครับพี่น้องเพื่อ ปรับโครงสร้างดินให้ได้อย่างน้อยก็สามารถ เป็นที่ระบายน้ำระบายอากาศเก็บกักความชื้นดูดซับธาตุอาหารนะครับพร้อมกันนั้นความชื้นนะครับยังเฮ็ดให้จุลินทรีย์ทำงานได้สะดวกเจริญเติบโตเต็มที่ซึ่งจะส่งผลต่อการย่อยสลาย เปลี่ยนอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่ให้กลายเป็นแร่ธาตุสำหรับพืชนะครับส่วนดินธรรมดานะครับพี่น้องนะครับก็ต้องอาศัย เวลาในการซึมนะครับซึ่งในธรรมชาติจริงๆแล้วนะครับมันจะบ่อยู่ลักษณะนี้มันจะแห้งเร็วนะครับพี่น้องแทนที่มันจะลงนี่มันจะไปก่อนนะครับ ฉะนั้นพี่น้องใส่ปุ๋ยเคมีหลายๆนะครับระวังนะครับระวัง นะครับเพราะว่าก็บอกไปแล้วว่าปุ๋ยเคมีไม่มีคุณสมบัติในการ ปรับปรุงโครงสร้างดินครับเขาให้เพียงแค่ธาตุอาหารพืชนะครับ ถึงจะให้ธาตุอาหารพืชสูงปานใด แต่หากโครงสร้างดินบ่ให้นะครับพี่น้องบ่มีความชื้นเพียงพอบ่มีการดูดซับแร่ธาตุหรือบ่ซั่นก็ ดินบางชนิดนะครับ ก็จะดูดตึงแร่ธาตุไว้บ่ปล่อยให้พืชไปกินเช่นในกรณีของดินเหนียวหรือดินที่เป็นกรดจัดเนี่ยจะดูดซับธาตุอาหารพืชไว้นะครับพี่น้องโดยเฉพาะธาตุที่มีความจำเป็นเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมนะครับพี่น้องเหล่านี้นะครับจะดูดตึงไว้นะครับบ่ให้ พืชเอาไปกินได้นะครับส่งผลให้พืช เจริญเติบโตบ่เต็มที่ ซึ่งตรงข้ามกันกับดินที่มีอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็มีความเป็นกรดพอเหมาะพอเพียงจะปล่อยธาตุอาหารแต่ละธาตุออกมาในลักษณะสมดุลนั่นเองก็เลยเอาตัวอย่างมาพี่ให้น้องเบิ่งเนาะตัวนี้ถึงก้นเรียบร้อยนะครับพี่น้องเปียกถึงก้นแล้ว อันนี้ขณะที่ตัวนี้ ก้นยังไงทวนๆอยู่นะครับพี่น้องนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างให้พี่ให้น้องเห็นเนาะนะครับ ฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ถ้าจะให้ได้ผลดี ควรจะมีอินทรีย์วัตถุ หรือใส่ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นการดีที่สุดนะครับ เช่นตัวนี้นะ เฮามีอินทรีย์วัตถุ เช่นว่าเฮาใส่ปุ๋ยเคมี เฮาโรยโรยโรยแล้วเกลี่ยเกลี่ยกลบจักหน่อยนะครับ ไอ้ตัวปุ๋ยเคมี ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรืออินทรีย์วัตถุเหล่านี้จะดูดซับธาตุอาหารของปุ๋ยเคมีไว้แล้วก็เฮ็ดให้ปล่อยออกมาให้พืชได้กินนะครับ แบบซ่าๆ เนาะนะครับ ในขณะที่ตัวนี้นะครับบ่มีอินทรีย์วัตถุดูดซับนะครับ บางเทื่อก็อาจจะไหลไปกับน้ำเลย บางเทื่อก็ถืกแสงแดดระเหยนะครับ บางเทื่อก็ถืกเนื้อดิน ซึ่งเป็นดิน สมมติว่าเจอดินเหนียวเข้าไปนี่ จะถืกเนื้อดินดูดธาตุอาหารไว้ พืชเอาไปกินบ่ได้นะครับพี่น้อง อ่ะ ยกอย่างให้พี่น้องเห็นคร่าวๆ เนาะนะครับ เกี่ยวกับการใช้อินทรีย์วัตถุปรับปรุงดินนะครับ ส่งผลดีกับพืชกับจุลินทรีย์จั่งใด แล้วก็การใช้แต่ปุ๋ยเคมีล้วนๆ นั่นจะส่งผลทางตรงหรือทางอ้อมกับจุลินทรีย์ ก็บอกแล้วเนาะ ส่งผลทางอ้อมต่อจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยเคมีเขาจะว่าไปแล้วไม่ฆ่าจุลินทรีย์นะครับ บ่เป็นพิษต่อจุลินทรีย์ แต่จะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมที่จุลินทรีย์อยู่นะครับ แหล่งอาศัยของจุลินทรีย์นะครับ โดยไปเปลี่ยนลักษณะดินนะครับ เฮ็ดให้ดินเป็นกรดหรือแน่นทึบนะครับ เฮ็ดให้จุลินทรีย์นั้นทำงานบ่สะดวกนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้ก่อนเนาะนะครับ <coughs> คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่นะครับ หลายท่านเรียกร้องมานานได้เบิ่งแท้บ่ เอามาให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะ เว้าจนครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังบ่ทันถึงก้นอยู่ในน้ำนี่นะครับพี่น้อง ซึ่งในนี้ฮอดก้นเรียบร้อยนะครับ นะครับ <coughs> เอา ก็คงจะประกอบการตัดสินใจและก็พิจารณาการนำไปใช้ของพี่ของน้องเนาะ สำหรับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหยังก็ได้ที่พี่น้องเฮามี ปุ๋ยพืชสดก็แล้วแต่นะครับ ควรจะเติมใส่ดินเป็นระยะระยะเพื่อรักษาคุณสมบัติต่างๆ ของดิน ให้มันเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช และก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ตลอดไป อย่าเฮ็ดให้ดินนั่นเป็นดินตายหรือดินไม่มีชีวิต ดินตายก็คือดินบ่มีจุลินทรีย์นั่นเองนะครับ ดินบ่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ อย่าว่าแต่จุลินทรีย์ ขี้กระเดือนก็ยังบ่กล้าอยู่นำ บ้งโก ขี้กิ้งกือ อีหยังก็ยังบ่กล้าอยู่นำ เนื่องจากว่ามันบ่มีอาหารนี่ มีแต่ดินร่อนๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอา คลิปนี้พอพี่พอน้องเพียงแค่นี้ วันนี้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ